ก็เบื้องต้นก่อนการที่ศาลรับไว้พิจารณาเนี่ยมันก็ กระทบต่อรัฐบาลอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เกิดความไม่ชัดเจนแน่นอนขึ้นมา ซึ่งอาจจะกลายเป็นอุปสรรคต่อการผลักดันนโยบายสำคัญในช่วงนี้ นะครับ ก็ต้องจับตาดูรวมถึง เรากำลังอยู่ในช่วงที่จะกำลังจะรอพิจารณาพรบงบประมาณ นะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับนโยบายหลักๆของรัฐบาลด้วยนะครับ ก็น่าจะกระทบ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาไม่เป็นผลดีกับ คุณเศรษฐา ก็แน่นอนก็ต้องมีการ มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ซึ่งก็ก็จะทำให้เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้รวมถึงกระทบต่อความเชื่อมั่นในทางเศรษฐกิจด้วยครับ
เอ่อทีเนี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเรื่องรอบนี้อะค่ะไม่มีสวแล้วค่ะพี่มีโอกาสไหมคะสำหรับพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
หมายถึงมีโอกาสในการ
จัดตั้ง
จับจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันคงไม่มีครับ นะผมคิดว่า ก้าวไกลกับเพื่อไทยก็คงต้องเป็นรัฐบาลที่เอ่อเป็นพรรคการเมืองที่เป็น เป็นคู่แข่งกันในทางการเมืองแล้วมันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงกับในอนาคตคืออย่าคิดถึงผลประโยชน์เฉพาะหน้านะครับว่าเอาละถ้า นายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกวินิจฉัย นะครับว่าผิดเพราะเรื่องนี้ฝ่ายค้านจะได้ประโยชน์คือแต่เราต้องคิดเรื่องระยะยาวนะครับว่า ข้อกล่าวหาในทำนองนี้มันอาจจะถูกใช้ได้กับทุกฝ่ายซึ่งไม่มีความชัดเจนแน่นอนเหมือนจริยธรรมทางการเมืองครับซึ่งเราก็ไม่เห็นด้วยนะครับว่าการมาวินิจฉัยจริยธรรมทางการเมืองซึ่งแล้วแต่ผู้วินิจฉัยเลยว่าจะมีจุดยืนจะมีคุณค่าแบบไหน อันนี้ก็จะสร้างปัญหาทางการเมืองได้ในอนาคตนะครับ แต่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบทางการเมือง นะไม่ใช่บอกว่า ฝ่ายบริหารจะทำยังไงก็ได้นายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้ง บุคคลแบบไหนก็ได้เป็นเป็นมาเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับแต่เมื่อแต่งตั้งบุคคลที่ไม่เหมาะสมนี่แล้วเนี่ย ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบทางการเมือง
ค่ะ ที่บอกบอกที่บอกที่เกม
อ๋อถ้ามีอุบัติเหตุก้าวไกลก็ต้องเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแข่งในสภาครับ
ก้าวไกล
ก็แน่นอนมีคนเดียวครับ แล้วก็คุณคุณพิธายังมีความชอบธรรมแน่นอนที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี